พี่เน่ ทำอะไร พี่เน่ทำอะไร เอ้า พี่เน่ อ่ะมัมมัมนมมัมนม มัมนมเอาอะไรลูกเอาอะไรอ่ะ ยุงกัดมีขี้พี่น้องแต่หน่อยเลยท่าแซบบาดให้ ทุจ้า ทุจ้า ปากเลอะแต่นมเลย นอนเพิ่งตื่น แต่งตัวไปโรงเรียนไปวันนี้วันจันทร์ไปแต่งตัวไปโรงเรียนไปลูกไป เน่ พี่เน่แต่งตัวไปโรงเรียนไหมไปโรงเรียนไหม เน่ วันนี้ ไปสวนนี่ไปสวนไม่มีใครกวนไม่มีใครเล่นด้วยเลยพี่พิมพ์กับพี่ไมค์ไปโรงเรียน ใช่ไหม พี่ๆไปโรงเรียนหมดแล้วนี่อยู่คนเดียวแล้ว อืม อืม เออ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  เออ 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 อืม เออ เมื่อไหร่หนูจะได้ไปโรงเรียน หาพี่เน่ พี่เน่เมื่อไหร่หนูจะได้ไปโรงเรียนลูก ฮะ เมื่อไหร่หนูจะโตไปโรงเรียนนอนนอนเม็บเม็บเม็บกินนม เม็บ เม็บ โมโมโม มุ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  เอ๊ะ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 เอากินกิน นอนลงลงนอนลงตรงนั้นเออนอนลงเออจะได้กินได้เอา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 นั่นแหละ กิน หึจะลุกเหรอ เอาไว้กินเหรอเนี่ย อืม อย่าไปลื้อนะลูก อย่าไปลื้อนะ กุ๊กกุ๊กกุยกุ๊ก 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 เล่น ยามนี้ก็เล่นผู้เดียวยามออกไปสวนก็มี พวกป้านวลพวกย่าเล่นนำ ถ้า เอ่อพวกเอื้อยเพิ่นอยู่น้องพิมพ์น้องมายอยู่ก็เล่นซั้นนี่จนบ่หลับบ่นอนพี่น้อง หัวเราะ อืมเพิ่นเห็น เอื้อยเล่นนำเอื้อยรู้จักเล่นรู้จักหัวนำเอื้อยแล้ว ตามมาห้องก็เล่นผู้เดียวเล่นกับตาน้อยนี่ <laughs> หัวเราะหัวหยังไปผู้เดียว <laughs> นี่ล่ะ อื้อ อี อี เอ เอ กินข้าวเสร็จก่อนเดี๋ยวพ่อพาไป อืมโอ้ยเดี๋ยวแม่ไปตลาดไปซื้อเอ่อผักก่อน เอโด เฮโด เฮโด เล่นประมาณนี้แหละพี่น้อง โอเคพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามช่องน้องเนเน่แม่แพรว่าครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นำนี่เด้อสิลงคลิปให้เบิ่งซุมื้อดอกครับผม พัฒนาการเนเน่เนาะตอนนี้กะวันที่สิบเก้าได้เก้าเดือนพี่น้องอืมอืม มื้อวานปากแตกครับผมอืม ปากเจอเลยมื้อวานปากเจอ อืมกะ เด็กน้อยก็มีอุบัติเหตุล้มๆนั่นเป็นธรรมดาแหละพี่น้องอืม โอเคครับผมไปก่อนขอบบุญขอบคุณหลายๆ อืม ฝากกดไลค์ให้นำเด้อพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ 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 หน้านมเต็มปากเลย สวัสดีค่ะ ไปก่อนสวัสดีครับ